ครับ สวัสดีครับเพื่อนครูทุกคนเลยนะครับ โรงเรียนของเราก็กำลังจะเปิดแล้วนะครับ ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ ทีนี้มีหนังสือนะครับด่วนที่สุดของสพทนะครับ ได้แจ้งให้โรงเรียนนะครับ ลงทะเบียนขอ คิว อาร์ Code นะครับ ซึ่งให้ลงทะเบียนในแพลตฟอร์มที่ชื่อว่าไทยชนะนะครับ ซึ่งหนังสือตัวนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ รายละเอียดของหนังสือนะครับ ก็คือด่วนที่สุดที่สทศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ห้าทับวเจ็ดเจ็ดเก้านะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องแจ้งแนวทางของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะครับ ก็เรียนผอ.เขตพื้นที่ทั้งประถมแล้วก็มัธยมนะครับ ใจความของหนังสือก็คือสพท.เนี่ยให้เขตนะครับ เขตแจ้งสถานศึกษาในสังกัดดำเนินการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ โดยให้มีแนวทางการดำเนินการดังนี้ ข้อที่หนึ่งนะครับ ให้สถานศึกษาทุกแห่งมีการลงทะเบียนเพื่อขอติดตั้งระบบแพลตฟอร์มไทยชนะ และมีการติดตั้งจุด คิว อาร์ Code โดยสามารถเข้าศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมจาก ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยชนะ ดอท คอม นะครับ แล้วก็อันที่สองเขาบอกว่าสำหรับนักเรียนสามารถใช้วิธีลงทะเบียนในสมุดรายชื่ออีกวิธีการหนึ่งนะครับ โดยไม่จำเป็นต้องมีโทรศัพท์มือถือเพื่อสแกน คิว อาร์ Code แต่ให้ดำเนินการอื่นใดที่สะดวกเหมาะสมไม่สิ้นเปลืองนะครับ ส่วนข้อที่สามสำหรับครูบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนเนี่ย แล้วก็ผู้ปกครองที่เข้ามาติดต่อราชการในโรงเรียนของเรานะครับ ควรจะต้องลงทะเบียนด้วยระบบแพลตฟอร์มไทยชนะทุกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสาธิตวิธีการลงทะเบียนสำหรับโรงเรียนนะครับ ในเว็บไซต์ไทยชนะ ดอท คอม นะครับ ส่วนการสแกนเข้าไปในการสแกนด้วย คิว อาร์ Code นะครับ ผ่านโทรศัพท์มือถือเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีคลิปสอนในคลิปต่อไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราเข้าเว็บไซต์นะครับไปที่ Google แล้วกันนะครับ ง่ายที่สุดเลยนะครับ ไปที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่าไทยชนะ Enter นะครับ แล้วก็จะเจอลิงก์แรกเลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท thaichana ดอท คอม คลิกเข้าไป เมื่อเข้าสู่หน้าเว็บไทยชนะแล้วนะครับ จะมีอยู่ด้วยกันก็คือสีเหลืองๆนะครับ คือเป็นการค้นหาร้านค้านะครับ อันที่สองก็คือเป็นการลงทะเบียนร้านค้าใหม่นะครับ ส่วนอันที่เป็นสีฟ้านะครับ คือจัดการข้อมูลร้านร้านค้านะครับ ในที่นี้เราต้องการลงทะเบียนร้านค้าใหม่นะครับ เอ๊ะ แต่โรงเรียนไม่ใช่ร้านค้านะครับ แต่ไม่เป็นไรก็ลงทะเบียนที่ปุ่มสีส้มนี้นะครับ คลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปแล้วนะครับ หน้านี้เขาจะบอกวิธี เขาจะอธิบายข้อตกลง แล้วก็ความยินยอมของเราก่อนนะครับ เราก็อ่านนะครับคำนิยามหน่วยงานเจ้าของมาตรการคือใครนะครับ ผู้ประกอบการเป็นเป็นใครผู้ใช้บริการก็อ่านเข้าไปนะครับ อ่านอ่านอ่านเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ สุดท้ายอย่าลืมกดตรงนี้เลยนะครับ ที่ช่องข้าพเจ้าได้อ่านและตกลงยินยอมตามรายละเอียดข้อตกลงและความยินยอมข้างต้น ติ๊กนะครับ ให้มีเครื่องหมายถูกนะครับ จากนั้นกดยืนยัน บังเมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ หน้านี้คือเป็นหน้าสำหรับลงทะเบียนกิจกรรม กิจการสถานประกอบการนะครับข้อมูลก็จะเป็นส่วนที่หนึ่งนะครับ มีส่วนที่สองมีสองส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกนะครับให้ไปเลือกกลุ่มของกิจกรรมก่อนนะครับกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สาม กลุ่มที่สี่ แล้วก็กลุ่มทั่วไปนะครับ ที่ไม่ได้ถูกกำหนดให้เป็นสถานที่นะครับ ทีนี้เราสถานศึกษาเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มไหนนะครับ ลองคลิกดูนะครับ กลุ่มที่หนึ่งอ่ากลุ่มที่หนึ่งเขาบอกว่าเป็นประเภทกิจกรรมด้านเศรษฐกิจการดำเนินชีวิต กิจกรรมด้านการออกกำลังกายหรือการดูแลสุขภาพ แล้วก็กิจกรรมอื่นๆอ่าสถานศึกษาไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่หนึ่งนะครับ ก็ไปที่กลุ่มที่สอง ลองดูกลุ่มที่สองนะครับ กลุ่มที่สองก็เป็นกิจกรรมด้านเศรษฐกิจและการดำเนินชีวิต กิจการด้านการออกกำลังกายก็ยังคงไม่มีสถานศึกษานะครับคลิกกลุ่มที่สามนะครับ กลุ่มที่สามนะครับ ประเภทกิจกรรมเจอแล้วนะครับ นั่นก็คือการผ่อนผันการใช้อาคารสถานที่ของโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษานะครับ ก็คลิกตรงนี้เลย จากนั้นนะครับ รูปแบบกิจกรรมอ่ารูปแบบกิจกรรมตรงนี้เราแค่คลิกเลือกนะครับ เลือกตรงนี้นะครับ ปัง อ่าทีนี้มันก็จะมีให้เราเลือกแค่อันเดียวนะครับ นั่นก็คือโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษา คลิกเข้าไป ปัง อ่าโอเค ต่อไปนะครับ ช่องต่อไปคือจำนวนผู้ใช้บริการสูงสุดที่สามารถรองรับ คำนวณโดยยึดหลักเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ ช่องนี้เขาบอกว่าให้กรอกได้เฉพาะตัวเลขเท่านั้นนะครับ เราก็มาลองคำนวณดูนะครับ มาลองคำนวณดูว่า ถ้าเราให้คนมาใช้บริการที่โรงเรียนเรา โดยคำนึงถึงการเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตรเนี่ย พื้นที่โรงเรียนของเราสามารถรองรับได้กี่คนนะครับ อ่ะก็กรอกตัวเลขตรงนี้เข้าไปนะครับอ่ะลองคำนวณดู ก็สมมติว่าเด็กคร่าวๆเลยแล้วกัน สมมติว่า เด็กในโรงเรียนเรามีทั้งหมด หนึ่งร้อย คน อ่าหนึ่งร้อย คน ถ้าพื้นที่เนี่ยมันกว้างมากนะครับนะมันกว้างมาก เมื่อเราคำนึงของหลักการเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตรเนี่ยคิดว่าน่าจะเพียงพออยู่แล้วนะครับ ก็ใส่ไปเลยว่า หนึ่งร้อย ถูกไหมครับ แต่ถ้าโรงเรียนเราพื้นที่มันแคบ แต่โรงนักเรียนเราเนี่ย มีมากพอสมควรนะครับ มีมากพอสมควร เราก็อาจจะ ใส่จำนวนครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับนะ ทีนี้ผมขออนุญาต ใช้เป็นสัก สมมติเป็น สองร้อยห้าสิบ คนนะ ก็กรอกเฉพาะตัวเลขนะครับ ต่อไปพื้นที่ให้บริการลูกค้าโดยไม่รวมลานจอดรถนะครับ อันนี้ก็คือเรามาดูว่าสถานศึกษาหรือว่าโรงเรียนของเราเนี่ยมีพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่ นะครับ อ่า มีพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วก็ลองคำนวณดูนะครับ บริเวณที่ ให้บริการลูกค้านะครับ สมมติว่าพื้นที่ของเรามีอยู่ สิบ สิบไร่นะครับ อ่า สิบไร่นะ สิบไร่ แล้วก็มาดูว่าใน สิบ ไร่นี้เนี่ย พื้นที่ พื้นที่ กี่ไร่ที่จะเป็นพื้นที่สำหรับบริการ นะครับ ใช้สำหรับบริการ ลูกค้า นั่นก็คือนักเรียนหรือว่าผู้มาติดต่อของเรานะครับ อ่า สมมติของ สมมติว่า มีทั้งหมด สิบ ไร่นะครับ ตรงนี้เขาให้ใส่เป็นตารางเมตรนะครับ เอาทีนี้ สิบ ไร่เราก็ต้องมาคำนวณว่า สิบ ไร่เนี่ยจะเท่ากับกี่ตารางเมตรนะครับ ทำไงดีครับ อ่า เราก็ลองเปิด Google ครับ เปิด Google อ่า เปิด Google แล้วก็ลอง พิมพ์คำว่า ไร่ เป็นตารางเมตรอ่านะครับ เปิด Google แล้วก็พิมพ์คำว่าไร่เป็นตารางเมตรอ่าก็คลิกเข้าไปนะครับอ่าก็จะมีอันแรกนะครับก็คือ add ไนน์ นะครับ แปลงไร่ไทยเป็นตารางเมตร ก็คลิกเข้าไปนะครับ อ่าเมื่อกี้ผมบอกว่า เนื้อที่สำหรับบริการลูกค้าเนี่ยมีอยู่ สิบ ไร่ใช่ไหมครับ ผมก็กรอกตัวเลขตรงนี้ สิบ อ่ากรอก สิบ นะครับ จากนั้นให้กดที่คำว่าแปลง ปัง อ่าเขาก็จะขึ้นมานะครับ สิบ ไร่จะเท่ากับ หนึ่งหมื่นหกพัน ตารางเมตรนะครับ อ่าได้แล้วเราก็กลับไปยังหน้าเว็บเพจ นี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปก็คือพื้นที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ตารางเมตร เอาใส่เข้าไปครับ โอเค ต่อไปชื่อกิจกรรม กิจการ สถานประกอบการ ก็คือตรงนี้ ให้เรา ระบุเป็นชื่อโรงเรียนนะครับ สมมติว่าเป็นโรงเรียน บุกิตประชาอุปถัมภ์ อ่านะครับ แล้วก็ที่ตั้งอ่าที่ตั้งของโรงเรียน ที่ตั้งของโรงเรียนเลขที่ เนี่ยมีเครื่องหมายดอกจันแสดงว่าช่องนี้คือต้องกรอก บางบางโรงเรียนนะครับไม่มีเลขที่นะครับอ่าไม่มีเลขที่ก็ใส่เครื่องหมายขีด อ่าหมู่อ่าตั้งอยู่หมู่ไหนก็ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็หมู่บ้านอะไร ก็เขียนเข้าไปนะครับ ซอยมีไหมครับไม่มี ก็ปล่อยให้ว่างไปนะครับเพราะว่าช่องนี้มันไม่มีเครื่องหมายดอกจัน ก็แสดงว่าไม่จำเป็นสักเท่าไหร่นะครับถนนก็ไม่จำเป็นรหัสไปรษณีย์มีเครื่องหมายดอกจันแสดงว่าจำเป็นนะครับ ตรงนี้นะครับพอเรากรอกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ช่องของตำบลนะครับช่องของตำบลตรงนี้มันจะขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับ หมายความว่าเขาจะไปดูว่า มีตำบลอะไรบ้างที่ใช้รหัสไปรษณีย์ เก้าหกหนึ่งสามศูนย์ นะครับแล้วก็คลิกตรงนี้นะครับอ่า ก็มีตำบลกาลิซาจวบตันหยงมัดตันหยงลิโมบางโงสโตคือเยอะนะครับเราก็เลือกที่เป็น ตำบลของโรงเรียนเรานะครับนั่นคือตำบล บุกิตนะครับก็คลิกเข้าไป ต่อไปในช่องต่อไปคืออำเภอเขตเนี่ยจะขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับจอไอร้องอ่าจังหวัดนราธิวาสโอเคต่อไปเบอร์โทรศัพท์ก็เป็นอาจจะเป็นเบอร์ของโรงเรียนก็ได้นะครับหรือว่าเบอร์โทรของผู้รับผิดชอบนะครับ ก็ใส่ตรงนี้เข้าไป อ่า ต่อไปนะครับ ต่อไปคือตำแหน่งที่ตั้งบน Google Map นะครับ ตรงนี้ให้เราคลิกนะครับ คลิกระบุตำแหน่งกิจกรรม คลิก แล้วก็ระบบจะพาเรามาหน้านี้นะครับ น่าจะขึ้นกล่องข้อความให้เราทำการป้อนเลขเหมือนกับที่ปรากฏนะครับตรงนี้คือพยายามดูให้ดีๆนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ มันปนกันไปนะครับ หรือว่าเรารู้สึกว่าภาพที่เขาให้มาเนี่ยไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ เราก็อาจจะขอรูปยืนยันใหม่ก็ได้นะครับ โดยการกดตรงนี้อลองอ่ะเขาก็จะเปลี่ยนรูปให้เรานะครับ จากนั้นก็พิมพ์พิมพ์ให้เหมือนกับภาพ เอช สอง เอ็น เจ็ด เค เค ครับอันนั้นก็ดำเนินการต่อเลย เมื่อดำเนินการต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาเข้าสู่ Google Map ของเรา จากนั้นนะครับ ให้เราเลื่อนเลยนะครับ อาอาจจะใช้วิธีการเลื่อนแล้วก็ไปยังพื้นที่ของเรา เขาว่ากด Ctrl ค้างไว้ เพื่อต้องการซูม อ่าเราก็หานะครับ หาเลยไหน อันนี้ผมใช้วิธีการหาไปก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาที่ผมอัดคลิปบันทึกวิดีโออยู่ตอนนี้เนี่ย คือไม่ได้อยู่ที่สถานศึกษานะครับ จะใช้ จี พี เอส มันก็อาจจะใช้ตำแหน่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ ผมก็เลยต้องใช้การซูมแบบนี้นะครับหรือว่าถ้ามันอาจจะช้าลองใช้ตำแหน่งปัจจุบันก่อนแล้วกันนะครับ ตำแหน่งปัจจุบันก่อนแล้วก็ซูมเข้าไป โอ้ ตำแหน่งปัจจุบันผมอยู่ไหนเนี่ย เกาเซ็งเลยเลยฮะคือแนะนำว่าให้เราลงทะเบียนในเว็บไซต์ไทยชนะตอนที่เราอยู่ที่โรงเรียนมันจะสะดวกที่สุดนะครับ สะดวกในขั้นตอนนี้ค่ะ ขั้นตอนที่เราค้นหาตำแหน่งนะครับ จะสะดวกมาก มันพอเราคลิกที่ใช้ตำแหน่งปัจจุบัน มันก็จะไปยังจุดที่เราอยู่นะ ตอนนั้นนะครับ ในการซูมเข้าซูมออกนะครับ ให้เราใช้ ให้เรากด Control ค้างไว้นะครับ อ่านี่โรงเรียนบ้านเจาะไอร้อง โรงเรียนงานน้ำดื่ม โรงพยาบาลเจาะไอร้อง องค์การบริหารธุรกิจบ้านบรางเง อ่านะครับ โอเค ตอนนี้เจอแล้วนะครับ โรงเรียนก็คือโรงเรียนบูเกตประชาอุปถัมภ์นะครับ ก็เมื่อเจอตำแหน่งของเราแล้วนะครับ ตำแหน่งสถานศึกษาของเรา ให้เราทำการดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับอ่าเมื่อเราดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยเป็นการปักหมุดสถานที่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นละติจูดแล้วก็ลองจิจูดนะครับอ่าจากนั้นก็ให้กดยืนยันตำแหน่ง โอเคนะครับ สำหรับในส่วนที่หนึ่งก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับส่วนที่สองนะครับก็คือเป็นข้อมูลผู้ติดต่อ ของกิจกรรม กิจการหรืออาจจะเป็นสถานประกอบการก็ได้นะครับ หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายก็ได้นะครับ โดยรายละเอียดที่เราต้องกรอกก็คือมีชื่อภาษาไทยนะครับ ช่องนี้เขาบอกว่าไม่ต้องระบุคำนำหน้าชื่อนะครับ ก็ให้ใส่ชื่อไปเลยนะครับ แล้วก็ช่องนามสกุล แล้วก็ ต่อไปก็เป็นเลขประจำตัวประชาชนก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่เลข เลขประจำตัวประชาชนของผู้ติดต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นตรงนี้ก็คือ อรหัสที่อยู่หลังบัตรประชาชนนะครับ แสดงว่าตอนที่เราลงทะเบียนเราต้องเตรียมบัตรประชาชนด้วยนะครับพอเราเราดูด้านหลังเนี่ยมันก็จะมีเลขนะครับ รหัสเราก็ต้องกรอกข้อมูลไปด้วยนะครับ ก็กรอกเข้าไป จากนั้นก็ วันเดือนปีที่เกิดที่ปรากฏบนบัตรก็ใส่ เขาให้เลือกก่อนว่า มีวันเดือนปีเกิดไหมหรือว่ามีเฉพาะเดือนและปีเกิด หรือว่ามีเฉพาะปีเกิดนะครับ ในที่นี้ของผมมีมีวันเดือนปีเกิดครบนะครับ ก็ให้ทำการเลือกช่องนี้ แล้วก็ เลือกปีแล้วว่าเราเกิดปีพศไหน เดือนไหน แล้วก็วันที่เท่าไหร่นะครับ ต่อไปก็เป็น เบอร์มือถือนะครับ เบอร์โทรศัพท์มือถือที่สามารถติดต่อได้ ถามว่าเบอร์มือถือนี้คือ จำเป็นไหมคือจำเป็นนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราลงทะเบียนนะครับ เขาจะมีการส่งรหัส โอ ที พี นะครับเนี่ย โอ ที พี โอ ที พี ในที่นี้คือเป็น one time password ไม่นั่นหมายความว่ารหัสผ่านนั้นเนี่ย จะมีอายุ แค่แป๊บเดียวนะครับ อ่าบางบาง บางบางตัวเนี่ยไม่ถึง สิบ วินาทีก็หมดหมดอายุแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ให้เรารีบดำเนินการนะครับ เขาส่งรหัส โอ ที พี มาทางหมายเลขโทรศัพท์ที่เราแจ้งไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ใส่เลข โอ ที พี พอเราดำเนินการเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ พอเราดำเนินการเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ก็ ก็จะได้ เนี่ย ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็น คิว อาร์ code นะครับ ไทยชนะโรงเรียนภูเก็ตประชาอุปถัมภ์ แล้วก็สามารถที่จะเอา คิว อาร์ code ตัวนี้นะครับ ปริ้นนะครับ ปริ้นแล้วก็อาจจะไปเคลือบ แล้วก็แปะไว้ที่สถานศึกษาของเรานะครับ แปะไว้หลายๆจุดเลยนะครับ เพื่อให้สะดวกแก่ผู้ติดต่อนะครับ ผู้ติดต่อหรือว่าผู้มา ผู้มาเยือนที่โรงเรียนของเรานะครับ หรือคุณครูประจำชั้นอาจจะใช้ อาจจะปริ้นออกมาเยอะๆ แล้วก็ไปแปะในห้องนะครับ แปะในห้องเพื่อให้นักเรียนของเราเข้าห้องปุ๊บก็สามารถที่จะสแกนเข้าไปเลยนะครับ อ่า นี่คือเบื้องต้นนะครับนะสำหรับการลงทะเบียนเว็บไทยชนะนะครับสำหรับวิธีการใช้แอปพลิเคชันนั้นเดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้การลงทะเบียนไทยชนะสำหรับสถานศึกษาก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆ ให้กับพวกเราในต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ